สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่งาน RakDok LaLagoon นะครับ ซึ่งก็คือเป็นงานที่ ต่อจากงาน RakDok The Hidden นะครับ ก็คือเราจะทำซุ้มใหม่นะครับ แล้วก็วันนี้เปิดเป็นวันแรกเลย เดี๋ยวผมพาเดินดูว่าซุ้มใหม่เนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูกันแบบ uncut เลยครับ ดูกันครับ อย่างที่เห็นนะฮะว่าที่นี่เนี่ยลานกว้างมากนะครับ เราไม่ต้องกลัวเรื่องที่จอดรถไม่พอนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนู้นนะฮะก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ใครจะเข้าห้องน้ำเข้าตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ด้านในไม่มีห้องน้ำนะครับ รถจอดได้เต็มที่ เดี๋ยว ทางเข้านะครับ จะอยู่ทางนี้ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกัน จุดแรกนะครับที่ เราเห็นได้เลยว่าเปลี่ยนไปจากงานเดิมก็คือ ตรงนี้ทำพื้นใหม่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะเข้ามาเจอ จุดนี้นะครับ เป็นจุดสำหรับซื้อบัตรเข้านะครับ โบกมือด้วย
เจอเราได้ทุกวันนะคะ เปิดบริการตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นเลยค่ะ
ค่ะ เยี่ยมเลยบอกเวลาให้ด้วย <laughs> เดี๋ยวเราเดินเข้ามาต่อกันนะครับ ก็บรรยากาศจะปรับปรุงให้ สบายๆขึ้นนะครับ เป็นเหมือน หมู่บ้านนะ แล้วก็โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่ เราสามารถมา กิน กาแฟนะครับ ขนมหวาน หรืออาหารนะครับ ตอนนี้ยังจัดกันอยู่นิดนึง เดี๋ยวเราไปข้างในกันก่อน ครับผม พอเราเข้ามานะครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอตรงนี้ก็คือ ร้านขายเสื้อผ้านะครับ ใครที่ พร็อพไม่พอนะครับ มาหากันตรงนี้กันต่อได้เลย นี่ครับ แอบดูกันนะฮะ นี่ครับ มีหมวก มีชุดให้นะครับ อันนี้หมายถึงมาซื้อนะ <laughs> ไม่ได้ยืมนะ นี่มีเสื้อผ้าไว้บริการนะครับสำหรับคนที่ไม่ทันเตรียมมานะครับ มาซื้อหากันได้ครับ เอาละ เราเดินเข้ามากันต่อนะครับ ทางด้านขวานี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ จะเป็น ซุ้มสำหรับให้ จ้างช่างภาพนะครับ ใครที่ ถ่ายภาพไม่ค่อยเก่งนะครับ สามารถมา จ้างช่างภาพในซุ้มด้านนี้ได้พอดี ตอนนี้ไม่มีคนนั่งอยู่นะครับ ปกติจะมี นะครับ ส่วนของราคานะครับก็คือ จะเป็นช่างภาพเดินตามถ่ายในงานนะครับ ครึ่งชั่วโมง 800 บาท 1 ชั่วโมง 1,500 บาท แล้วก็ 1 ชั่วโมงครึ่ง 2,000 บาทนะครับ ราคาก็จะไล่ step ไป เดี๋ยวเรามาดู ครับ ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งนะครับสำหรับ คนที่ขี้เกียจเดินนะฮะ มานั่งพักผ่อนได้ ตรงนี้นะครับก็คือ Peacefully Floating นะครับ ก็เป็นที่นั่งกลางบึงเลย บรรยากาศก็สามารถนั่งและถ่ายรูปกันได้เต็มที่นะครับ เรามาดูส่วนซุ้มไฮไลท์ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นนี่อลังการ ที่ตรงนี้ชื่ออะไรเนี่ย อ๋อนี่มีชื่ออยู่ตรงนี้ Warm Snow นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อ จะสังเกตได้ว่าครั้งนี้นะครับ ที่นั่งเยอะมาก เน้นมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ทางเดินอันนี้จะ เหมือนกับของเก่า แต่ว่า เอาฉากด้านข้างออกนะครับ ก็จะดูเป็นเหมือน ใบไม้เปลี่ยนสี นะครับ ก็มายืนถ่ายรูปกันในนี้นะฮะ ก็ อารมณ์ธรรมชาติป่าๆนิดนึง เดี๋ยวเราไปกันต่อทางนี้ แล้วก็มาที่ซุ้มนี้นะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ ดอกหญ้าเนาะ แล้วก็ นี่ครับ จะเป็นอ่างไม้นะครับ แล้วก็เราสามารถเข้าไปนั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้ นี่ น่ารักมาก ไปต่อเลยนะครับ เราไปกันเร็วๆเลย หาเดินกันต่อ บรรยากาศชิลมากครับ ตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็น ผมเรียกชื่อไม่ถูก แต่ว่าอารมณ์คล้ายๆแบบ เป็นทางเดินเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์อะไรประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็ได้อารมณ์เป็นทางเดินนะ เราไปกันเรื่อยๆ พอดีตอนนี้เรา ยังไม่มีแบบก็เลย ให้ดูเป็น สถานที่ไว้ก่อนนะครับ จะได้เตรียมชุด เตรียมตัวมากันถูกว่าเราจะมาถ่ายกับฉากแบบไหนบ้าง สำหรับบัตรเข้าที่นี่นะครับก็คือ150 บาท แล้วก็จะมี เครื่องดื่มให้ด้วยนะครับ1แก้วนะครับ ตรงนี้ จะเป็น ตรงนี้จะเป็น เหมือนโป๊ะนะครับก็ ลงไปยืนถ่ายรูปได้ นี่ครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับแสงกำลังสวยๆเลย หรือใครจะมาตรงนี้ช่วงเช้าก็สวยเหมือนกัน เราไปกันต่อเลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับถ้า ใครเคยมารักดอกเดอะฮิดเด้นมันจะเป็น เรียกว่าอะไรอะ ดอกไม้ขาวๆนะครับตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นลักษณะ คล้ายๆถ้ำนะครับสีน้ำเงิน ดูลึกลับนิดนึง เดี๋ยวหันกลับให้ดูนะครับผมชอบมากเวลาถ่ายย้อนไปมุมนี้นี่ เอาละครับเรามากันที่จุดไฮไลท์เดิมนะครับซึ่งเมื่อก่อน ตรงนี้จะเรียกว่าภูเขาสีม่วงแต่ว่าตอนนี้ เปลี่ยนชื่อไปอีกแล้วทีนี้ ขอโทษจริงๆผมจำชื่อไม่ได้แต่เราดูกันไว้ก่อน อลังการมาก เนี่ยครับก็คือช่วงเย็นนะครับก็คือเราจะถ่ายแล้วก็ เล่นกับแดดกับฉากข้างหลังนะครับค่อนข้างสูงทีเดียว เราอาจจะถ่ายได้หลายแบบนะครับตรงนี้ก็คือ เราอาจจะยืนบน โป๊ะตรงนี้ก็ได้อ๋อ นี่ครับตรงนี้ชื่อว่า Morning Mist แต่ Morning Mist ไม่ใช่อันนี้นะอยู่ทางซ้ายนี่ครับ ตรงนี้ครับผม Morning Mist ตรงนี้ผมชอบมากนะเมื่อกี้ผมลองถ่ายรูปมาแล้วสวยเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนี่ครับ เป็นอุโมงค์ดอกไม้นะครับ สีขาวๆ แล้วก็นะครับ มีที่นั่งให้ตลอดทางจริงๆ คราวที่แล้วใครมาแล้วบอกว่าที่นั่งไม่ค่อยมีคราวนี้เต็มเลยครับ อ่ะเรากลับไป นี่นะครับ สังเกตได้ว่าเรา สามารถจะถ่ายแบบนี้ก็ได้นะครับ ซ้ายขวาได้หมดเลย แบ่งๆกันไปนะครับ ส่วนตรง จุดด้านซ้ายเนี่ยนะครับ เดี๋ยว จะเดินทะลุตรงนี้ไปดูกัน ตรงเนี้ยผมว่า feel มันคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรนะ แคนยอนใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนถ้ำๆหน่อย นี่นะครับ นี่จะถ่ายแถวๆนี้ก็ได้ นี่นะครับเล่นกับผนังอะไรได้หมดเลย เมื่อกี้เนี่ยที่เราจะเห็น ทางหนึ่งก็คือมันจะออกมาเจอกันตรงนี้ อ๋อ นี่ครับ ชื่อ Hitting Cliff นะครับ แล้วก็มีอีกซุ้มหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น เหมือนควันไฟสีแดง ตอนนี้ก็ จะเปลี่ยนให้เป็น อะไรที่ค่อนข้างน่ารักขึ้นนะครับอ๋อ นี่ครับ น่ารักมาก ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสำหรับนั่งพักเหมือนกันนะครับ มีที่นั่งเยอะเลย มีสแน็คนะครับ ตรงนี้ สามารถซื้อได้นะครับ นั่งทานแถวนี้ได้เลย ตรงนี้นะครับ ชื่อ Summer Flying Far นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเปลี่ยนแนวนิดนึง น่ารักเลย ถ้า อันนี้นี่บอกเลยว่าถ้า ไปนั่งตรงบันไดข้างบนนะ แล้วถ่ายเนี่ยดูเฟรมเนี้ย น่ารักมาก นะครับ ทีนี้เนี่ย มันยังเหลืออีกจุดหนึ่งที่อยู่ด้านนอก เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ ที่นั่งเยอะจริงๆ ซุ้มเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยว อีกสักพักนะครับ น่าจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก อาจจะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับ ทานอาหารเหมือนกันนะครับ อันนี้ยังเตรียม มีร้านกาแฟด้านนู้นนะครับ ร้านของหวาน ตรงนี้นะครับจะเป็น มุมที่มานั่งกินแล้วก็ มารับชาที่อยู่กับบัตรนะครับ มาตรงซุ้มด้านนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอีกซุ้มหนึ่ง เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ตรงนี้นะครับก็ ใครมาช่วงเย็นๆนะ นั่งค่อนข้างสบาย บรรยากาศดีด้วย ตรงนี้มีอาหารขายนะครับ สามารถมาซื้อ สเต็กนี่ตรงนี้ เมนูมันจะบางนิดนึง ราคาตามนี้ นะครับ แล้วก็ นี่ตรงนี้ก็นั่งได้เห็นไหมนี่เย็นๆ บรรยากาศดีมากช่วงเย็นนะครับ ซุ้มสุดท้ายจะแปลกนิดนึงอยู่ไกลหน่อย จะอยู่แยกออกมาเลย นี่นะครับ พอเราเดินมานี่ตรงนี้ก็ จะเป็น ซุ้มที่ชื่อว่า In Love นะครับ จะตั้งแยกต่างหากขึ้นมาเลยตรงนี้นะครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านซ้ายกับขวานะครับ ก็จะเป็นกระจกนะครับ จะสะท้อนหน่อยหนึ่ง อย่างนี้นะครับ หมดแล้วนะครับผม สำหรับใครที่อยากหามุมใหม่ๆถ่ายภาพนะครับ แนะนำว่าให้รีบมานิดนึง เพราะว่าวันนี้เปิดวันแรกคนเลยไม่ค่อยมี นะครับ ถ้าเป็นวันหลังๆเนี่ยคนน่าจะเยอะ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการพาเดินทัวร์งาน RakDok LaLagoon นะครับที่เพิ่งเปิดไปในวันแรกนะครับ ใครที่สนใจนะครับรีบมากันได้เลยนะครับ ก่อนที่คนจะเยอะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปยากนะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ